เมื่อเทพนักบวชผู้ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังเกิดมาเพื่อเป็นมือปราบปีศาจร้าย จะต้องกลับกลายมาใช้ชีวิตอยู่ในร่างไอดอลเกาหลี ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ในบนโลกมนุษย์ ที่เขานั้นไม่เคยมีพื้นฐานอะไรเลยเกี่ยวกับโลกแห่งนี้ และชีวิตของเขาจะต้องตกอยู่ในร่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ทำไมกันโชคชะตาถึงต้องพาเขามาอยู่ในโลกแห่งนี้ มาร่วมลุ้นไปกับ The Heavenly Idol จากเทพที่มีพลังเวทมนตร์ต้องมากลายเป็นไอดอลเกาหลีตกกระป๋อง
이제 난 아, 이게 아닌데. 망돌구연다.
The Heavenly Idol เป็นซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนักบวชผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีนามว่าเรมบารี รับบทโดยคิมมินกยู เป็นเทพที่มีจิตใจดี มีเมตตา สามารถรักษาบาดแผลให้ผู้คนได้ เขานั้นเนี่ยมีอาชีพเป็นมือปราบมาร ที่คอยช่วยเหลือให้ประชาชนของเขาไม่ต้องตกอยู่ในภัยอันตราย แต่ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะปราบมารร้ายตนหนึ่งนั้น พระเอกของเราเนี่ยก็ได้มีอาการมึนหัวหมดสติไป ตื่นมาอีกทีเนี่ยก็อยู่บนโลกมนุษย์ หนำซ้ำเนี่ยยังต้องมาอยู่ในร่างไอดอลเกาหลีอย่างอูยองอู ที่อยู่ในวง White Animal เป็นวงที่ฟอร์มทีมมาหลายปี แต่ก็ยังไม่ดังสักที เมื่อตัวพระเอกนั้นเนี่ยได้มาอยู่ในร่างแห่งนี้ งานแรกที่เขาได้เจอนั้นก็คือการเต้นออกอากาศสด ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันไม่รอด เพราะพระเอกนั้นเต้นไม่เป็นเลย ไม่มีทักษะนี้ด้วยซ้ำ เพราะเขานั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่เทพนักบวช จะให้เขามาเต้นแบบนี้เขาก็ทำไม่ได้ แต่การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาสู่สาธารณชนนั้น มันทำให้กระแสของวงพระเอกกลับมาอีกครั้ง และถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นเนี่ยมันทำให้การใช้ชีวิตของพระเอกเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะเขานั้นก็วางตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าการที่ทำสิ่งนี้ลงไปเนี่ยเรียกผิดหรือว่าถูก ไม่ค่อยเข้าใจบทสนทนาของมนุษย์ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้แฟนคลับตัวยงของอูยองอู อย่างคิมดันที่รับบทโดย Go Bo Gyeol จึงต้องมาทำหน้าที่เป็น manager ส่วนตัวให้กับพระเอก และเทพนักบวชผู้นี้จะได้กลับไปร่างตัวเอง และมีชีวิตแบบเดิมๆแบบที่เขารักได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู สำหรับซีรีส์ The Heavenly Idol สามารถรับชมได้ที่ใน VIU ณ ตอนนี้ที่เราดูอยู่นี้นั้นออกอากาศมาได้เพียงแค่ 2 ตอนแล้วด้วยกัน ส่วนตัวเราเนี่ยดูถึงตอนที่ 2 แล้ว ความรู้สึกหลังดูของเราเนี่ยค่อนข้างทำได้สนุกเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องนี้เนี่ยมันจะพาเราไปรู้จักการเป็นไอดอลเกาหลี ว่าการจะดังได้นั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้ไปเรียนรู้ไปพร้อมกับตัวละครนี่แหละ อีกทั้งเนี่ยเราจะได้เห็นมุมมองของการเป็นติ่ง หรือการเป็น FC ของใครสักคน ซึ่งในมุมมองที่เราดูมาแล้ว2ตอนนั้นเราชอบเลยแหละในมุมมองนี้มันค่อนข้างบดขยี้หัวใจเราได้ดีมากๆเราเนี่ยได้เห็นมุมมองของการเป็นแฟนคลับของนางเอกว่าทำไมการนางเอกนั้นเนี่ยถึงได้หลงรักและเป็นติ่งของพระเอกมันทำให้เราซึ้งจนน้ำตาซึมเลยและเรื่องนี้นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการเป็นไอดอลอย่างเดียวแต่มันยังมี part แฟนตาซีให้เราได้เห็นอีกด้วยเนื่องจากตัวพระเอกนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเวทมนต์เราเนี่ยก็จะได้เห็นฉากการต่อสู้อยู่บ้างในเรื่องบอกเลยว่าค่อนข้างครบรสเลยทีเดียวเรื่องนี้ แต่ปกติที่เราเคยดูการสลับร่างมานั้นเนี่ยเราก็จะได้ดูการสลับร่างจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงได้ดูการสลับร่างจากคนอดีตมาอยู่ในโลกปัจจุบันหรือคนปัจจุบันย้อนกลับไปอยู่ในยุคอดีตแต่กับเรื่องนี้นั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยกลับเจอสิ่งที่ยากกว่าที่คิดเพราะเขานั้นเนี่ยไม่ได้มาจากโลกมนุษย์เลยด้วยซ้ำเหมือนเขาเนี่ยมาจากโลกไหนก็ไม่รู้เขาเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับโลกแห่งนี้เลยแต่แค่ใช้ภาษาเดียวกันก็เท่านั้นแล้วก็อ่านภาษาเดียวกันก็เท่านั้นนะแต่เขาไม่ได้มีความรู้หรือว่าแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับการเป็นไอดอลหรือว่าการใช้เทคโนโลยีในโลกแห่งนี้เลยมันเหมือนพระเอกเนี่ยเริ่มใหม่จากศูนย์ของจริงเลยอะซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกเอ็นดูในตัวพระเอกในการพูดภาษาประหลาดๆและก็ใช้คำที่คนเขาไม่ใช้ออกมาซึ่งมันก็ค่อนข้างทั้งขายขำแล้วก็น่าสงสารในเวลาเดียวกันซึ่ง2ตอนแรกเนี่ยหนังเนี่ยจะพาเราไปแนะนำตัวละครตัวเอกทั้ง2ตัวทั้งร่างไอดอลอูยองอูที่ถึงแม้จะอยู่ในวงไอดอลเกาหลีเนี่ยแต่ถ้าหากเขายังไม่ดังเนี่ยชีวิตการไปอยู่ของเขามันก็ไม่ได้สุขสบายแต่อย่างใด ตัวไอดอลเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องแคบๆอาหารการกินที่ไม่ค่อยจะดีนักและก็การดูถูกชนชั้นจากเพื่อนร่วมงานในอาชีพเดียวกันถ้าตัวซีรีส์เนี่ยเล่าเรื่องการพัฒนาการของตัวพระเอกได้เป็นอย่างดีเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกเรื่องเลยที่น่าติดตามส่วนทางของนางเอกนั้นเนี่ย2ตอนมานี้เราเนี่ยค่อนข้างชอบในการเล่าเรื่องใน part ของนางเอกเลยมันเป็น part ของการเป็นติ่งของใครสักคนมันเป็น part ของการที่เรารักใครสักคนเป็นแฟนคลับของใครสักคน คือมันทำได้ค่อนข้างดีเลยเขาเนี่ยเล่าถึงการที่นางเอกอยู่ในภาวะหมดหวังไม่เชื่อในตัวเองไม่อยากมีชีวิตต่อจนเขาเนี่ยได้มาเจอพระเอกที่มันทำให้โลกนี้มันน่าอยู่มากขึ้นตรง part นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ touch ใจหัวจุยเราจริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเขากำลังปูเรื่องราวของนางเอกอยู่ที่ทำให้เราเชื่อได้ว่าการที่นางเอกเขาไปช่วยเหลือพระเอกแบบถวายหัวนั้นเนี่ยมันมีน้ำหนักมากพอให้เราได้เชื่อว่าทำไมการนางเอกถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อพระเอกได้ตรงจุดนี้เนี่ยเขาปูออกมาได้ค่อนข้างดีเลยถ้าหากใครเนี่ยไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงกับ part นี้ส่วนตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาแชร์ให้เราฟังหน่อย ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากเว็บตูนที่ส่วนตัวเราเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแฟนตาซี ความการ์ตูนอยู่หน่อยๆ ที่ดูแล้วเพลินๆเลยนะเรื่องนี้ ถึงแม้ใน part ของพระเอกจะเป็นการสู้เพื่ออยู่ในวงการบันเทิงนี้ให้ได้ แต่เขาก็เล่าออกมาได้สนุกและก็ไม่ได้ดราม่าจนเกินไป เนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างเดินเรื่องได้ค่อนข้างเร็วนะ มันไม่ได้อืดแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปก็คือกำลังดีอะคือดูแล้ว feel แบบอย่าคิดอะไรมากเลยอะดูไปแบบ คือมันดูแบบไม่คิดอะไรมากจริงๆนะ คือมันดูแล้วมันไม่เครียดอะแต่ก็ยังมีบางจุดที่เรารู้สึกแบบ เอ๊ะอย่างนี้ก็ได้เหรอ มันขัดๆนะ ตรงนี้มันได้จริงๆเหรออะไรเงี้ย แต่มันก็คือแบบ แต่มันก็ยังพอมองข้ามไปได้นะ ก็ถ้าหากใครเนี่ยอยากดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่อยากดูอะไรแบบคิดเยอะๆ เรื่องนี้แนะนำเลย เรื่องนี้แนะนำเลย เพราะว่ามันค่อนข้างดูเพลินๆอะเป็นหนังแนว comedy แหละ เป็นหนัง comedy ที่ดูแล้วก็ตลกเพลินๆ ส่วนตัวเราเนี่ยดูซีรีส์เรื่องนี้ได้เพราะตัวพระเอกเลย ตัวพระเอกอย่างคิมมินกยูเนี่ย เราชอบตั้งแต่เรื่อง Business Proposal เรื่องนั้นเนี่ยคือหล่อมาก เขาทำไว้ได้ดีมากเลย เป็นเลขาของพระเอกที่ดูนิ่งๆ แต่แบบยิ้มทีเนี่ยก็คือละลาย พอเรื่องนี้เนี่ยเรารู้พล็อตเรื่องคร่าวๆว่าจะต้องเป็นแนว comedy เราเนี่ยก็เลยจัดเลยไม่รอช้ามา 2 ตอนแรก เราดูเลยเพื่อที่จะรีบมารีวิว ซึ่งตัวคิมมินกยูนั้นเนี่ยต้องแสดงออกมาเป็น 2 บทบาทด้วยกัน เราว่าเขาแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ เราแยกตัวละคร 2 ตัวนี้ออกว่าคนไหนเทพ คนนี้ไอดอลนะ คนนี้เป็นเทพนะ มันทำให้ถึงแม้หน้าตาทั้งคู่จะเหมือนกัน แต่คนที่เราเอาใจเชียร์ก็คือเทพ เรารู้ว่าเราเอาใจเชียร์ใคร แล้วเราก็แยกออก คือเราอยากให้ตัวเทพตัวพระเอกนั้นเนี่ยอยากให้เขากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่มันควรจะเป็นอะส่วนตัวแล้วเนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยรีวิวซีรีส์ที่อยู่ใน VIU สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าหาก VIU เนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ รับรองเลยว่าเราจะขยันรีวิวมากกว่านี้ ตรงนี้หยอกๆนะ เรื่องนี้เนี่ยเราว่าเราดูเพลินๆนะ ถ้าเกิดมีคลิปที่รีวิวความรู้สึกหลังดูจบปล่อยออกมา ถ้าเกิดคุณได้เห็นว่าเรามีรีวิวความรู้สึกหลังดูตอนจบ แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยเราดูจบ แล้วมันก็น่าจะค่อนข้างดีเลยในระดับหนึ่ง เราถึงดูจบได้ แต่ถ้าหากไม่มีเนี่ยแสดงว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน จนทำให้เราเทได้ ส่วนนางเอกเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกแบบเราดูนะ เอ๊ะ ใช่คิมแทรีไหมวะ ก็เลยต้องไป search ใน Google ว่ามีคิมแทรีไหม สรุปแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่คิมแทรีจาก 25 21 คือหน้าสองคนนี้คล้ายๆกันมากเลย หน้าเด็กทั้งคู่เลย ซึ่งเธอเนี่ย คนเนี้ยที่เล่นเป็นนางเอกเรื่องเนี้ยมีชื่อว่า Go Bo Gyeol อายุ 34 ปีแล้วด้วยกัน โอ้โห ถ้าบอกว่าเธออายุแค่ 20 ต้นๆนี่ก็เชื่อนะ เพราะว่าหน้าเด็กมาก เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยที่เราได้ดูเธอแบบจริงๆจังๆเป็นตัวนางเอกหลักๆ ก็ต้องมารอลุ้นว่าเคมีทั้งสองคนเนี่ยจะเข้ากันได้ไหม ซึ่งไอเรื่องที่มันเป็นไอดอลที่จากไอดอลเป็นติ่งเนี่ยเราเคยดูมาเรื่องนึงโอ้โหตอนจบนี่คือเจ็บแป๊บเจ็บแป๊บไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะจบเจ็บแป๊บแบบนั้นหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันก็หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยแบบเปิดเผยเนื้อหาใน2ตอนแรกไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะซึ่งเราเนี่ยจะมาเมาส์แล้วก็มาคาดคะเนเนื้อเรื่องกันในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไม่รู้ว่าจะผิดหรือจะถูกแต่อยากจะเมาส์ไว้ก่อนหลังจากที่เราดู EP แรกไปเนี่ยเราก็สงสัยนะว่าพระเอกเนี่ยมันจะมีแรงจูงใจอะไรกันวะที่จะอยากให้เขาเป็นชีวิตแบบไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยแต่พอดูไปเรื่อยๆปุ๊บถึงตอน2ตอนจบตอน2แล้วอ๋อสรุปแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าเพราะอะไรกันพระเอกถึงจะต้องมาเป็นไอดอลเกาหลีให้ได้คือไอตัววิญญาณของอูยองอูที่เป็นไอดอลจริงๆอ่ะมันไม่อยากกลับเข้าร่างตัวเองเว้ยเพราะมันกลับไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีกว่าการอยู่เป็นเทพที่นี่ซึ่งตรงนี้ก็คือขายขำมากเลยคือกูทั้งสงสารเทพแล้วก็คือสงสารพระเอกนั่นแหละ feel แบบตัวพระเอกมันอยากกลับไปเป็นเทพเหมือนเดิมแต่คืออีกฝั่งนึงเขาไม่อยากกลับก็กลับไม่ได้งั้นสิ่งที่พระเอกจะต้องทำคือเป็นเป้าหมายหลักของพระเอกตอนเนี้ยคือตัวพระเอกมันปักธงแล้วว่างั้นกูจะเป็นไอดอลที่ต้องได้รับรางวัลให้ได้ซึ่ง point หลักที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือตอนที่มันทำสัญญากันเนี่ย ไอเทพเนี่ยมันกล่าวว่าหากอูยองอูได้เป็นศิลปินแล้ววง White Animal ได้เป็นศิลปินหน้าใหม่เนี่ยทั้งคู่จะได้กลับร่างเดิมแต่ไอตัวอูยองอูเนี่ยดันพูดว่าให้เป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลถึงจะยอมกลับไปโอ้โหในการที่ไอดอลเป็นนักแสดงที่ต้องได้รับรางวัลอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะเพราะว่ามันเหมือนคนละสาขาและไอตัวไอเทพเนี่ยมันจะต้องมาเป็นนักแสดงด้วยตรงนี้เนี่ยต้องมารอลุ้นว่าไอวันที่วง White Animal ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาร่างเดิมกันได้ไหมแต่ส่วนตัวเราคิดว่าไม่น่าจะได้กลับนะคือเนื้อเรื่องมันมีตั้ง16ตอนอ่ะคิดว่าไอตัวพระเอกตอนที่ได้รับรางวัลนักแสดงอ่ะมันต้องอยู่ที่ตอน8อ่ะแต่พอมันรู้ว่ามันไม่ได้กลับไปอ่ะนี่แหละหลังจากนี้มันจะต้องมาเป็นนักแสดงซึ่งมันก็จะยากกว่าการเป็นศิลปินซึ่งความยากของมันนะมันพอๆกันนั่นแหละแต่คือเพราะมันเป็นเทพไงคือมันไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วมันก็ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงด้วยตรงนี้แหละมันก็ต้องมารอลุ้นว่าตัวพัฒนาการของตัวละครนั้นนะมันจะเป็นยังไงบ้างส่วนเรื่องแฟนตาซีที่เขาหยอดไว้ท้ายๆเรื่องที่เกี่ยวกับมารร้ายอะไรเงี้ยตรงนี้น่าสนใจนะว่าไอ้โลกทั้งสองโลกเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเหรอแล้วมันมีแค่มารตัวนี้เท่านั้นเหรอที่แบบมาอยู่บนโลกมนุษย์มันอาจจะมีมารอื่นๆอีกเพียบเลยจะมีฉากแอคชั่นแฟนตาซีให้เราร่วมลุ้นร่วมดูหรือไม่ถ้ามีเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะครบรสแล้วก็น่าจะสนุกแน่นอน จบกันไปแล้วสำหรับการพูดคุยรีวิวความรู้สึกหลังดูทั้งรีวิวแบบ spoil แล้วก็รีวิวแบบไม่ spoil หากใครเนี่ยที่ชอบที่เรามาพูดคุยแล้วก็รีวิวหนังหรือซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย